อ่านดูได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะนี่เป็นการประชันระหว่างสาวงามกับสาวหมายเลขและการประชันโอ้ แต่เต็มที่ค่ะเวทีนี้หลุดแล้วค่ะ เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะเต็มที่ โอเคค่ะ สองรอบ หัวหลุด ระวังระวัง อีนั่นปากเลยนะ เออฉันไม่มีท่า ตกปากให้นะจ๊ะ ไม่ได้กดตัวทีพักที่สุดนะคะ ระวังหล่นนะคะ อันลงเลยค่ะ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  อันยังไงอันเอาค่ะ ที่ฉัน นี่นะครับได้คิดว่า ได้ฉายาในการของคือ Dancing with Eva นะครับ โอ้โหน่าดู โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จบค่ะ
เอาปรบมือ
ปรบมือเลยค่ะ สงสัยถ้าดิฉันจัดเป็นรายการโทรทัศน์สงสัยต้องเรตติ้งกระฉูดนะคะแข่งกับแบบ Dancing with the Star Dancing with Eva นะคะ โอเคค่ะตามสบายนะคะตอนนี้ ใส่